เขาผ่าตัดสมองมาถึงสองครั้งอ่ะการทำธุรกรรมในตรงนี้ทำไปได้ไงทำไมในวันที่ขายเนี่ยทำไมถึงไม่บอกผมทำไมถึงไปแอบทำกัน
คือคันนี้ออฟก็ซื้อมานานยังตอนนั้นตอนที่ซื้อเนี่ยคุณคบกับเขาอยู่ป่ะ
ตอนนั้นซื้อซื้อมาเนี่ยเขายังไม่คบกับผมฮะเขาอยู่กับแฟนเก่าของออฟครับ
คุณจดทะเบียนสมรสยัง
จดแล้วครับผม
จดตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับเดือนเดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับ
หลังขายรถหรือเปล่า
หลังที่เขาขายรถเนี่ยครับ
หลังจากขายรถถึงไม่ถึงไม่จดใช่ไหม
ใช่ครับ
คันนี้นะครับ Porsche เก้าแปดหนึ่งอ่า Boxster หกล้านตอนนั้นที่ซื้อถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ทีนี้เหตุการณ์ไอ้วันเรื่องรถเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
พ่อเป็นคนโทรมาหาผมก่อนครับอาจจะมารถมารถไปต่อพรบภาษีนะ
อ่า
ให้ให้คนขับรถมารับไป
พอรถอยู่บ้านคุณ
ใช่ครับ
อ่าตอนนั้นออฟอยู่ที่ไหน
อยู่ตอนนั้นออฟถูกรับตัวไปกลับบ้านไปแล้วในวันเดียวกันนั่นแหละครับ
แล้วพอเอารถออกมาปุ๊บรถไม่ได้กลับมาอีกเลย
ไม่กลับมาอีกเลยครับ
หลังจากนั้นออฟกลับมาที่บ้าน
ครับผมเห็นรอยนิ้วมือเขาดำผมก็ถามว่าเอ้ยเธอไปทำอะไรมาทำไมมือดำเขาบอกว่าไม่รู้
เสร็จแล้วเนี่ยเรื่องรถเนี่ยพ่อโทรศัพท์ไปหาเขาจริงไหม
ก็โทรครับพ่อก็บอกกับออฟว่า <coughs> หนี้สินมันเยอะตอนนี้ไอ้ค่ารถค่างวดรถเนี่ยมันชนสามงวด หมด แล้วก็เงินโทรติดต่อที่หนุ่มก็ไม่ได้ออฟโทรเองก็เขาไม่รับโทรติดต่อว่าให้โอนมาก็เงียบไปเลยวันนั้นผมก็ต้องเดือดร้อนแล้วก็เลยปรึกษากันแล้วก็ ในเป็นที่มาว่า จะขายรถนี้ก็คุยกับลูกเขาก็โอเคนะครับ
คือเรื่องรถเนี่ยเขายืนว่าออฟฟี่เองเนี่ยไม่รู้ว่าเอารถไปขายใช่ไหม
ใช่ครับ
ออฟฟี่บอกอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ทางเนี้ยบอกว่าออฟฟี่ยืนยันว่าให้ขาย
ใช่ครับรู้คนอยู่เป็นสิบเลยครับ
พี่ออฟสั่งว่าทุกคนห้ามพูดกับพี่หนุ่มเพราะพี่หนุ่มจะเอาเงินไปถือแล้วเขาจะไม่ได้เงินกลับมาแล้วหนูจะบอกว่า
ใช่ไหม
ยืนยันหาคนซื้อรถนะคะก็คือพี่โจเนี่ยหาวันนั้นด้วยไม่เคยทำก่อนล่วงหน้าไม่เคยรู้จักพี่โจมาก่อนเราก็ถามพี่ออฟจะขายไหมแล้วพี่โจบอกว่าถ้าผมไม่ได้เจอออฟฟี่แม็กซิมเองผมไม่ซื้อ ผมอยากรู้ว่าเขาอยากขายจริงไหมพี่โจไปที่บ้านพี่ออฟพี่ออฟเป็นคนพาเดินดูบ้านดูรถ เช็คสภาพรถทุกอย่างพี่ออฟเป็นคนพาพี่โจไป
คือราคาที่ผมประเมินไปเนี่ยสองล้านเจ็ดนะครับพอไปถึงรถเนี่ยรถประทุนเปิดไม่ได้ นะครับประทุนเปิดไม่สุดแล้วก็มีไฟ ไฟโชว์บางจุดเพราะรถมันจอดนะครับแล้วก็มีต้องเก็บสีรอบคันผมก็เลยบอกว่าเอางี้คันนี้ผมซื้อสองล้านหกต้องลงไว้สองห้าห้าครับเพราะว่าค่าแนะนำแยก
ตกลงทำซื้อทำราคาไว้สองล้านห้าแสนห้าหมื่น
ใช่ใช่
เรื่องค่าคอมมิชชั่นนะคะตัวแอนไม่ได้ช่วยพี่ออฟทุกครั้งไม่เคยได้อะไรมีแต่เสียให้แกเพราะคิดว่าแกคือพี่สาวคนหนึ่ง
ขณะที่มีการซื้อขายกันเนี่ยก็มีการคุณออฟฟี่เนี่ยมือขวาจะเจ็บ
ร่างกายซีกขวาเขาไม่สามารถใช้งานได้
เขาอัมพาตครึ่งซีก
ครึ่งอัมพาตครึ่งซีก
อัมพาตครึ่งซีก
อธิบายว่าเซ็นไม่ได้แล้วกัน
เซ็นไม่ได้อ่ะเซ็นไม่ได้โอเคฮะ
ในเมื่อมือใช้การไม่ได้เนี่ยก็เลยมีการปั๊มลายนิ้วมือ
ออฟฟี่ทางเนี้ยเขายืนยันว่า หนูอ่ะเป็นคน ตัดสินใจขายเองเนี่ยจริงไหม
จริงค่ะขายโดยที่มันไม่รู้เรื่องว่าขาย
คุณสมัครใจให้ทางฝั่งหนุ่มเนี่ยให้เขาไปดูแลเงินคุณหรือเปล่า
สมัครใจ
สมัครใจนะแล้วไอ้เรื่องรถนี่คือคุณคุณโอเคไหมที่ขาย
ไม่โอเคค่ะไม่เอ่อตอนตอนแรกๆก็แบบไม่รู้ ว่าแบบว่าเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้รู้แล้วคาดหวังว่าจะได้คืนกลับมา
อ่า แต่เขาบอกว่าวันนั้นออฟฟี่เองก็อยู่ในในในที่ในที่ที่จะขายรถนะ
ใช่ใช่ค่ะมัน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 อยู่ตอนนั้นแต่ว่าพอตอนนั้นเนี่ยสติสัมปชัญญะไม่ครบค่ะพูดไปอย่างนั้น
สติสัมปชัญญะไม่ครบ
เออเลยพูดไปอย่างนั้นค่ะว่าโอนนะ
แล้วไอ้ที่ว่าเราไปปั๊มลายนิ้วมือนั่นน่ะมันก็เหมือนกับคุณสมัครใจในการปั๊มนะ
ตอนนั้นมันไม่รู้ค่ะอะไรอะไรเข้ามาก็จ่ายหมดเลยค่ะ
ผมคาใจอยู่เรื่องนึงทำไมในวันที่ขายเนี่ยทำไมถึงไม่บอกผมทำไมถึงไปแอบทำกันคุณแอนเนี่ยเป็นคนนอกไปติดต่อทำไมมายุ่งกับครอบครัวผมเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะมาขายนู่นขายนี่ไปติดต่อพี่เก่งมาซื้อของผมอ่ะพี่เป็นคนนอกพี่เข้ามาครอบครัวผมเนี่ยมาติดต่อ
ไม่ถ้าพี่คิด ไม่ถ้าพี่ออฟไม่ขอร้องรู้ไหมวันนั้นกี่โมงที่พี่โจมาเขาขอร้องให้ขาย
เขาขอร้องทำไมไม่บอกผมล่ะครับแต่คุณมาโกหกเขาฮะ
เขาโทรหาคุณเป็นสิบสิบรอบคุณไม่รับสาย
ทำไมผมจะไม่รับ
แล้ว
พี่ขอเป็นกลางนะเรื่องการทำนิติกรรมใดๆกับบุคคลวิกลจริตกฎหมายเขาคุ้มครองไว้แล้วตามมาตราสามสิบประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าการจะทำใดๆกับวิกลบุคคลวิกลจริตเนี่ยมันจะเป็นโมฆะต่อเมื่อหนึ่ง ในขณะที่ทำเนี่ยเขายังมีอาการวิกลจริตอยู่ สองผู้ที่ซื้อหรือผู้ที่ทำนิติกรรมนั้นนะรู้ถึงการวิกลจริต ฉะนั้นการวิกลจริตนี้ตามมาตราสามสิบจะกลายเป็นโมฆะ เขาสามารถบอกล้างได้หรือ ผู้แทนโดยชอบธรรมผู้อนุบาลผู้พิทักษ์อะไรก็บอกล้างได้อันนี้ข้อแรกก่อนนะทางทนายพูดว่า เขาเซ็นเนี่ยรู้ว่าเขามีอาการป่วย มือเนี่ยไม่สามารถใช้ได้เลยให้ใช้ปั๊มลายนิ้วมือฉะนั้นเนี่ยโดยวิญญูชนทั่วไปเนี่ยก็จะต้องถามอาการว่าเจ็บป่วยเป็นเรื่องอะไรมีการผ่าตัดสมองพอมีการผ่าตัดสมองเนี่ยก็คือคำว่าจิตเนี่ยอาการสภาพอาการทางจิตไม่ปกติ
ผ่าตัดกี่ครั้ง
ผ่าตัดสองครั้งครับ
เนี่ย
สองครั้งผ่าตัดสมองสองครั้ง
สภาพทางจิตไม่ปกติเนี่ยมันก็ต้องรู้ได้อยู่แล้วว่าเขามีสภาพไม่ปกติก็คืออาจจะการมีอาการวิกลจริตแสดงว่าในขณะนั้นขณะกระทำวิกลจริตและทางนี้ก็รู้ ฉะนั้นนิติกรรมเนี่ยเป็นโมฆะแล้วเอาตรงๆนะเป็นโมฆะไปแล้วแต่บอกล้างได้แต่บอกล้างในขณะที่ตัวคนวิกลจริตเนี่ยถ้าศาลยังไม่สั่งเป็นบุคคลไร้ความสามารถ ยังไม่มีผู้อนุบาลนะ เขาเขาก็ถือว่าเป็นคนปกติคนหนึ่ง ฉะนั้นเสร็จเขาบอกล้างได้อันนี้ข้อแรกก่อนนะ แต่ทางนี้ไปจดทะเบียนสมรสเลยกุยได้มีสิทธิ์เป็นผู้แทนตามติดตามทวงทรัพย์ตามมาตราหนึ่งสี่สี่เก้าเขาบอกว่าบุคคลที่วิกลจริตที่ศาลยังไม่สั่งนะจดทะเบียนสมรสไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้แล้วนะ
ครับ ครับผม
นี่พี่เป็นกลางนะแต่ทางนี้ถ้าจะไปสู้ในศาลไอ้ทางนี้ก็จะไปยื่นว่าทางนี้เป็นบุคคลไร้ความสามารถหรือทางนี้ไปยื่นมีสิทธิ์ทั้งคู่เลย
อืม
ครับผม
อืมอืม
แต่ศาลเขาจะดูความเหมาะสมบุคคลว่าใครเลี้ยงได้ดูประโยชน์